วิธีอยู่ท่ามกลางคนยังมีสติ เมื่ออยู่ท่ามกลางคนจะเอาอะไรเป็นเครื่องวัดว่ากำลังมีสติอยู่กับปัจจุบันเป็นแล้ว ถ้าหากว่าอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงแต่กลับรู้สึกเหงา แปลว่าอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นหรือเปล่า อยู่กับปัจจุบันคือรู้ทั้งลมและรู้ทั้งใจ พระพุทธเจ้าประทานวิธีตัดสินง่ายๆ เช่น ถ้าหายใจออก รู้ว่าหายใจออก ถ้าหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า แปลว่ารู้จริง ตรงตามปัจจุบันแน่ๆ ไม่มีทางดิ้นเป็นอื่น อย่างไรก็ตาม ลมหายใจคือความจริงครึ่งเดียว อีกครึ่งที่เหลือคือใจ ถ้ารู้ใจตัวเองด้วยว่ามาถึงไหนแล้ว จึงได้ชื่อว่ารู้ความจริงครบทั้งหมด การรู้ใจคือรู้อย่างไร รู้ตรงไหน พระพุทธเจ้าให้สังเกตง่ายๆก่อนว่า กำลังรู้สึกดีหรือไม่ดี คือเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อยู่ ดังนั้นใครรู้ทั้งลม รู้ทั้งอาการทางใจตรงตามจริง เห็นตามจริงว่าไม่เที่ยง เอาแน่เอานอนไม่ได้ จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้เรื่องปัจจุบันของตน ครบทั้งฝ่ายรูปและฝ่ายนาม อยู่กับปัจจุบัน คือยอมรับสภาพตามจริง อยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูง คนเราทึกทักว่าน่าจะต้องสนุก ดังนั้นพอรู้สึกหงอยเหงา โดดเดี่ยว เหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลก เลยสรุปว่าใจคงไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ที่ถูกแล้ว การจะเริ่มมีสติรู้ตามจริงตรงกับปัจจุบัน ต้องเริ่มจากการยอมรับสภาพว่า ตามองฟ้าโล่ง แต่หัวยังรก อยู่ท่ามกลางเพื่อน แต่ใจรู้สึกเหงา ถ้ารกแล้วแกล้งโล่ง หรือถ้าเหงาแล้วแกล้งอบอุ่นใจ แกล้งสนุกคลึกครื้นรื่นเริง อันนั้นต่างหากที่ไม่ใช่สติ หรือกระทั่งบั่นทอนสติ อันเป็นความสามารถที่จะรับรู้ความจริงตรงหน้าลง อยู่กับปัจจุบัน คือเห็นว่าลมไม่เที่ยงใจก็ไม่เที่ยง อยู่ท่ามกลางคนยังมีสติ คือรู้ว่าลมหายใจนี้เหงาหรืออบอุ่น แล้วมันเหงาอยู่ทุกลมหายใจหรือเปล่า หรือว่าบางลมก็เหงา บางลมก็เฉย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  บางลมก็แวบคึกคักตามบรรยากาศขึ้นมา เห็นจนกว่าจะได้ข้อสรุปว่า สัมผัสอะไร ไม่จำเป็นต้องรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งตายตัว ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย เช่น อยู่กับเพื่อนที่เข้าไม่ถึงกันเลยเบื่อ หรืออยู่กับผู้คนแล้วไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนึกอยากหลีกไปให้พ้นพ้น แต่คุยไปคุยมาอาจร่าเริงขึ้นเป็นพักๆ เมื่อรู้ลมรู้ใจครบพร้อมทั้งสองฝั่ง เห็นว่าลมก็ไม่เที่ยงใจก็ไม่เที่ยง ในที่สุดก็เกิดข้อสรุปทางปัญญาว่าอะไรอะไรเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีตัวตนใดตัวตนหนึ่งคงที่ นั่นแหละรู้อยู่กับปัจจุบันเป็น